เออมันพูดผสมกันสองภาษาก็รู้เรื่องหมด มันก็คล้ายๆกันนะบางคำแล้วว่าเอ๊ะมันใช้คำนี้
ไฮไลท์ละไฮไลท์แล้วตรงนี้
อยู่เมืองไทยมาสองปีแล้วอ่ะแสดงว่าเรียนมหาลัยเก่ง
แต่มันก็ใช้ เออมาเรียนมหาลัยเด็กพวกนี้
ไม่ใช่เขาบอกว่ามหาลัยชื่อต้าเสียเหรอมีด้วยเหรอว่าเมืองไทยเรา
เนาะ
สถานีต่อไป ศรีกรีฑา
สีกีค่ะ
Next station
ใช่มีมหาลัยคนต่างชาติมาเรียนไง
ศรีกรีฑา
ในประเทศจีนก็เข้ามาเรียน
ต้าเสีย
รถไปหัวลิงยกข้ามทางด่วน
เออสวยดีอย่างเงี้ยเนาะอุ้ยน่ากลัว
นั่งสบาย
นี่สายนี้สายอะไรเนี่ย สุวรรณภูมิ
สาย
จากเรนสุวรรณภูมิไอ้พญาไท
น่าสะอ่อนเนาะ
เนี่ยอันนี้สูงเนี่ย
เฮ้ยอย่า
มันมันจะไปบางกะปินี่แหละเราต้องสูงเนี่ยเชื่อมลำลำสาลี มันตรงนี้เลย
จริงๆเราก็สร้างเข้าไปได้
ใช่ ศรีนครินทร์
เชื่อ
แล้วสายนี้คนเยอะเยอะที่สุดเลยนะ
ผมเห็นมันตั้งแต่ก่อนสร้างอ่ะ
นี่คนไม่ได้ทำงานนะถ้าคนทำงานขึ้นมา
บ้านอยู่โซนนี้อยู่แล้ว
เหรอ
ใช่
โอ้
มันเอาเสามาเป็นต้นแล้วฝังลงไปเลยมาเลยเร็ว
นี่ ใช่ไม่แน่
แล้วก็ปล่อยแล้วก็จะไปไหนแล้วก็สะดวกบ้านอยู่ใกล้ตรงไหนก็ลงป้ายนั่นใช่ไหม
เนี่ย ก็โอเคนะสร้างสายสายนี้ขึ้นมาไม่ขาดทุน
สบาย
ไม่ขาดทุน
สถานีหน้าสูงสมชื่อนะสีกีทา
เออ มันมีเส้นอะไรมีนบุรีแครายเนี่ยเส้นนั้นก็คนก็จะเยอะอยู่นะ
สมสมกับชื่อสถานี เพราะว่ามีสะพานข้ามแยก
แต่มันก็สู้คนเส้นนี้ไม่ได้เส้นนี้มันบางกะปิมาเนี่ยมันชุมชนใช่ไหม
สถาน
เส้นนี้มันชุมชน
บ้านนอก
เออมันมันชุมชน
ศรีกรีฑา
เรื่อง
ก็สูงสมชื่อ
เออ
สมชื่อคำว่าสีกีทา
ใช่เส้นนี้มันชุมชนว่างั้นเถอะ
อากาศดี
เออติดตลอด
มันเหมือนมันเหมือนให้เราออกออกกำลังกายเนี่ย
ใช่รถตู้ตาย
ถ่ายวิดีโอเอาไปดู ลูกหลาน
เออใช่อันนี้รถอันนี้ออกมาเขาก็ไม่ขึ้นกันแล้วเขาขึ้นอันนี้แหละ
นี่จะ
ศรีนครินทร์ตัดกับกรุงเทพกรีฑา
มันเป็นชุมชนนะสายเนี่ย
มันเลยสีเยอะสถานีมันเลยสีเยอะ
มันสร้างขึ้นมาก็โอเค
ตรงนี้อยู่ช่วงไหนอะ
พวกหนูอยู่ไหนเนี่ย
หนูอ๋ออยู่พระรามสอง
สี ตา
ของฝั่งนู้นไงเลยจะจับทางนู้นนะ
ยี่สิบสองป้าย
นั่งเล่นเหมือนกันเนี่ยเข้ามาจากต่างจังหวัดเคยมานั่งครั้งหนึ่งแล้วเคยเข้ามาอ้าวมา
ยี่
ตอนนี้ครึ่ง
นั่งรถเนี้ย
อันนี้เปิดพอดีเลย
ทาง
นะ
รถคันนี้เปิดพอดี
เออเปิดพอดีแต่มันโยกคล้ายๆมัน
ไม่เหมือน บี ที เอส
เออใช่มันโยกเพราะมัน คาดคิ้วไงคาดคิ้วเลี้ยวอย่างเงี้ยมันก็เหมือนรถราง
มันเป็นมันเป็นล้อยางเลย
ใช่มันโยก
มันสะเทือนตามรอยต่อ
เออตามรอยต่อถ้าเป็น บี ที เอส มัน
สถานีต่อไป แยกลำสาลี
มันปลอดภัยกว่านะไอ้รถอย่างนั้นเนาะ
Next station
อันนี้เรากลัวมันจะร่วงลง
แยกลำสาลี
ว่ามันรางมันมีสองข้างไงไอ้นี่รางมันมันอยู่
ใช่ ข้างเดียวมัน
มันอยู่ตรงกลางอยู่
คีบกลางไปเลยอย่างเงี้ย
ไอ้นี่เส้นสายไหม
ว่ามันจะปลอดภัยไหมเนี่ยเรามองไปนะมันคีบข้างข้าง
เนี่ยมันน่ากลัวมันน่ากลัว
ดูมันสร้างก็ไม่ตรงนะ
เนาะ
เออนั่นแหละมันจะมันจะแข็งแหรือเปล่าแต่ปัญหาหนึ่งเนาะ แต่เป็นรถอย่างนั้นมันคีบรางกับรถไฟใช่ไหมมันก็ตรงมันไม่เอ็น
มันก็โยกอะไรไงก็ไม่รู้
แยกลำสาลีนะ
มันโยกโยก
เออ แยกลำสาลี
โอ
ผมว่าอันนี้มันยังนิ่งกว่าสายสีทองนะสายสีทองยิ่งกว่านี้
้
เออมันก็ดีกว่ารถรางหน่อยมันไวกว่ารถราง
เดี๋ยวมันก็สูงเดี๋ยวมันก็ต่ำ
มันดีแต่มันน่ากลัวนะรถรางมัน
ใช่ใช่นะมันเลย
ระดับ
มันไม่น่ากลัวอย่างนี้ไง
ขึ้น ใช่มันเลยเป็นคลื่นไง
เออมันน่ากลัว
ถ้าลิฟต์มัน
ถ้ารถที บี เอสมันรางมันตรงมันแข็งแรงมันวิ่งปื๊ดเลยเออ
มันจะสร้างขึ้นมาได้ไง
มันเป็น
มันเร็วกว่านี้
โมโนเรลระบบโมโนเรล
นี่ถ้า อันนี้ถ้าลิฟต์เสียนะคือเดินต้องเดินขึ้นบันไดนะ
เออ
เดินเหนื่อยเลยนะ
เนี่ย
ตอนนั้นนับ
เป็นคลื่นสูงสั่นนะมันเลย
ถ้าเราไม่ไม่ยืนดูข้างหน้ามันก็ธรรมดาถ้าไม่ยืนอย่างนี้มันน่ากลัวมันเล็กๆก็
นับได้หกสิบขั้น บันได เดินขึ้น
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
พอดีวันนั้นไปลงที่
ไม่ยืนพิงขวางบริเวณประตูไม่ยืนพิงเสา
ไปลงที่ที่ ไอ้นี่ แถวนี้ก็
เนี่ย
และ
เจริญ
ถ่ายรถงานถ่ายหลายๆ
โปรดจับห่วง ราง
ลิฟต์
แล้ว
เสาขณะเดินทาง
เสีย
ถ่ายรถจะถ่ายได้เยอะแล้ว
ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against benches and hold straps,
เออลำสาลีก็เจริญนะ
handrails, or stanchions firmly while standing.
ตึกขึ้นเพียบเลยเนี่ย
ไปมาถึง ตัดรามคำแหงเดี๋ยวมีสายสี
Thank you.
เออ
ส้มมาตัด
คือยังไงคะ
อืมอะไรอะสาย
สายสีส้มใกล้จะเปิดแล้ว
ต้องลงสำโรงที่เดียวใช่ไหม
เอ่อรามคำแหงนะนะ ไปมินบุรีสายสีส้ม
อ่ะอันนี้ไปทางนี้ไปถึงแล้วทำ
ไปต่อสายกันเลยมินบุรีนู่นปากเกร็ด
นี่อ่ะมีสายสีชมพูไปทางโน้น
เออ
เส้น
อืมใช่
ไปตัดแฟชั่นสายสีชมพูไปแฟชั่น
เนี่ยถนน แบบนี้มันสูงเท่าไหร่มันข้ามสะพานลอยข้ามอะไร
เนี่ย มองไปเนี่ยมันเป็นคลื่นเป็นตกท้องเป็นอะไรทำไมมันไม่ทำระดับให้มัน
อืม นั่นแหละ อืมนั่นแหละ
ตรงไปสักที
ใช่มันไม่ตรง
สถานีต่อไป
มันทำเป็นเลี้ยวอย่างเงี้ยเลี้ยว
บางกะปิ Next station บางกะปิ
เนี่ย
ขึ้น
บางกะปิ
บางกะปิ
เนี่ยถึงเดอะมอลล์แล้ว
ว่ามันจะแข็งแรงหรือเปล่าปัญหาหนึ่งเรามองมัน ถ้าทำแข็งแรงก็
ก็นั่นแหละมันโยกเยกโยกเยกโอ้ยกูอยู่บ้านนอกกูไม่กลัวหรอกน้อยมึงจะมา
มันจะวิ่งได้
ไม่ล้อล้อมีสามตัวมีล้อบนแล้วก็ข้างๆสองล้อ
เออ ขนาดนี้มันคีบข้างหนึ่งอย่างเงี้ยข้างหนึ่งก็คีบข้างหนึ่ง
ที่
แล้วก็มีข้างบนอันนึง
เออใช่
เป็นล้อวิ่ง
ไหนไหน
เนี่ยมันคีบข้างเดียว
นี่แหละไอ้ส่วนที่มันไอ้ส่วนที่มันยื่นยื่นเข้ามาในในรถเนี่ยแหละมันคือซ่อนล้อไว้อยู่
กี่ผ่อนกี่ผ่อน
นี่
แยกบางกะปิ
เออมันทำ เป็นอะไรเป็นทางอะไร
เป็นสะพานสะพานข้ามแยกข้างล่าง
อ๋อสะพาน
ข้ามแยก
ทางทางรถหรืออะไร
ทางรถ
เออทางรถข้างล่างเนี่ยนะมันทำอยู่นะ
เนี่ยแล้วมันก็เลี้ยวเลี้ยวเข้าเดอะมอลล์เลยถนน
ป้ายหน้าอะไรน้อยบางกะปิ
บางกะปิ
เราจะลงใช่ไหม
ไม่ลงไปสุดสาย ไปต่อรถสุดสายนะถนนเส้นเดียวที่เรานี่แหละ
เดอะมอลล์บางกะปิ
นี่บางกะปิ
เอ้าตอนเรามาเรามาบางกะปิไม่ใช่หรอ
ก็ซ่อม
ใช่เราไม่ได้กลับ นั่งรถกลับที่เก่าเราไม่ได้นั่งรถเรา เป็นหายายไร
กำลัง renovate
บางกะปิ
กำลัง renovate วอบางกะปิ
เออแฮปปี้แลนด์พี่ก็มาลงรถตรงนี้แหละมาจากรังสิตมาเก้าห้าพอ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
นี่จะไปประตูน้ำแล้วไป ลงภาวนาต่อเจ็ดสามไปประตูน้ำทีแรกถ้าจะต่อสายสีเหลืองก็ได้
ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วงราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
สิบสี่สถานีตก
ประตูน้ำไปต่อไอ้นี่
Attention!
หกสิบบาท
บี ที เอส
Please move inside the train, away from door area.
คนละหกสิบบาท ก็เลย มานั่ง
Do not lean against stanchions
อันนี้ต่อเจ็ดสามดีกว่า
and hold grasp,
ต่อเจ็ด สามประหยัดลงหน่อย
handrails or stanchions firmly while standing.
เมืองไทยเรามันกว้างขวาง
แต่ถ้าทางนี้ทางนี้เก็บ
Thank you.
จริง
เงินก็น่าจะสี่สิบห้าบาท
เออใช่
ๆดูถนน
ไม่นี้ที่มันทำขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่ามันช่วยผ่อนแรงรถไงไม่ต้องออกตัวแล้วก็
ไปทางนั้นก็หกสิบบาทคนละหกสิบบาท
ประตูน้ำก็ยัง
แบบพอขึ้นลงมันก็เหมือนช่วยเบรกด้วย
ถ้าถ้าทางนี้เก็บเงินแล้วไปทางนู้นดีกว่า
ประหยัดรถทำงาน
เออใช่ถ้า
ลง
ก็สี่
ที่นี่
ไปอย่างนี้มัน
สี่
ใช่
ก็ไม่ต้องใช้อะไรใช่ไหม
ถ้าที่นี่เก็บเงินก็ไปทางนู้นดีกว่า
ใช่มันเหมือนปล่อยไหลไง
เออ
ขึ้นขึ้นลงลง
ไอ้นี่สายสองห้าหนึ่งนะขึ้นทางด่วน
เออใช่
สร้างเข้ามาได้ยังไงเล็กๆเราเราเดินข้างล่างเรามองมันน่ากลัว
ใช่ ก็เห็นว่ามันฟรีนั่นแหละมา
มันเป็นโมโนเรลไงระบบรางเดียว
ไอ้นี่ก็
เออนั่นแหละมันเล็กๆมันน่ากลัว
พี่ก็ขึ้นตรงนี้แหละ
แต่แต่ต่างประเทศใช้ใช้กันเยอะนะ ระบบอย่างเงี้ยต่างประเทศใช้กันเยอะ
พี่ก็ขึ้นตรงนี้แหละ โอ้ตรงนี้ก็ถนนมันสูงเลยอยู่เลยนะ
เออดูมันลงนี่ลงค่อยแล้วเนี่ย
สถานีต่อไป
เออ
ลาดพร้าว หนึ่งร้อยเอ็ด Next station
ดู
บันได
ลาดพร้าวหนึ่งร้อยเอ็ด
สิบกว่าขั้น
เออขั้นที่สาม
เนี่ยจริงๆนะถนน
เนี่ยมันจะช่วยมันจะช่วยผ่อนแรงรถออกตัวได้วยมันก็ปล่อยไหล
ผู้โดยสารโปรดทราบเนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่
พอจะเข้าสถานีพอจะเข้าสถานีก็ยก
เออ
สาธารณะ
ลงไปตั้งเยอะเลย
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม
ไม่มันสะพานข้ามแยกไงข้างล่าง
รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
ใช่
ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะ
แต่สายเนี้ย
ดู
ใช้บริการรถไฟฟ้า
ถนนมัน
ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณ
ไอเนี่ย มันลง เองไม่
นี่คงจะ
ค่ะ
ต้องใช้แรงนะมันลงเอง
เป็นบิ๊กซีการค้าแถวนี้แหละเนาะ
Attention please. Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas,
ยังไม่เชื่อมยังไม่เชื่อม ใต้ดินลาดพร้าว
มันไปยัง ไม่ถึง
M R T Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system as recommended by the Ministry of ลาดพร้าว
มันสร้างยังไม่ เสร็จมันเป็นแค่นี้มาก่อน ถ้าเสร็จมันคงจะเชื่อมเลย
หนึ่งร้อยเอ็ด
โอ้ยอยากให้พี่ให้น้องเราม
ลาดพร้าวหนึ่ง
อ้าวก็มาจาก
า
ร้อยเอ็ด
รังสิตนะนั่งเก้าห้ามาลงบางกะปิไง
นั่งเนาะมาดู
ว่าจะนั่ง นั่งรถมาลงลาดพร้าวรถมันยังไม่เชื่อมกัน เลยนั่งทาง
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสาและโปรดจับห่วงราว
นั่งรถฟรีก็นั่งไปเถอะไม่ได้ทำงานอะไร
หรือเสาขณะเดินทาง
อันนี้อะไร
ไม่มีงานทำคนแก่
ขอบคุณค่ะ Attention!
ลาดพร้ าวลาดพร้าว
Please move inside the
เที่ยว
อะไร
train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold
เนี่ยพอมัน
ลาดพร้าวร้อยห
grasp,
พอมัน
นึ่งเขา เรียก
handrails or
เออ
ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
stanchions firmly while standing.
เออนี่แหละ
Thank you.
ต่อไปก็เป็นบิ๊กซีมั้ง หน้าบิ๊กซีก็สถานีก็นะ
เนี่ยมันจะช่วยมันจะช่วยผ่อนแรงออกจากสถานีเพราะลงแล้วก็ไปขึ้นอีกมันจะเข้าสถานีช่วยแบบรถเร่งแล้วก็เบรก
ค่ะ ค่ะ
ผ่อนแรงไม่ต้องแบบใช้แรงเยอะ
ขาขึ้นขาขึ้นตอนนั่งมาเนี่ยมันโยกเยกโยกเยกโยกเยกน่ากลัว
อ๋อ มันทางมันเลี้ยวอย่างเงี้ยมันก็
ไอ้นี่
โยกเยกอันนี้ทางตรงมันก็ไม่โยก
ไม่ล้อมันเป็นล้อยางเหมือนล้อรถยนต์อย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
อ๋อมัน มันจะแข็งแรงไหมเนี่ย
โอ้ยไม่รู้แหละ
เนี่ยเนี่ย
เราไม่ค่อยได้มาขึ้นหรอก
ต่อต่อหม้อมันเนี่ย
สถานีต่อไป
เรามาดูเฉย
มหาไทย
จะใช้ไปถึงสิบปี
Next station
ไม่เพราะว่าจริงๆมันก็ต่างประเทศมันก็ใช้กันเยอะนะระบบอย่างเงี้ย
มหาไทย
เหรอ
รางเดียว แล้วแล้วตรงกลางที่มันมีเหล็กมันเป็นทางเดินฉุกเฉิน
อ๋อเหรอใช้แบบเดียวกันใช่ไหม
ใช่
เราก็กลัวแล้วเห็นวิ่งตามคิ้วมัน
มันเป็นระบบแบบโมโนเรล
อ๋อไม่มีคนขับเนาะ
โมโนเรลคือรางเดียวนะไม่ใช่แบบไม่ไม่ใช่รางคู่
ๆถึงตรงไหนมันแยกรถอีกคันนึงก็ต้องจอดให้ เปลี่ยนรถเปลี่ยนเส้น
เออ อันนี้อะไร
วันหนึ่งวันหนึ่ง รอรถกี่นาทีมา
อันนี้มันรถเยอะเส้นนี้รถกลับไปกลับมาเยอะ
เออ กี่นาทีมามาที
ถ้ารถสีแดงมันต้องรอรถสีแดง
รอนานไหมเนี่ย
เห็นเขาว่าเขาว่าถ้าเป็นเร่งด่วนน่าจะห้านาทีมั้งถ้าเป็นช่วงเวลาปกติก็สิบ
สาย นี่อะไรบิ๊กซีแบบอ๋อมหาไท ย
สิบนาที
เออก็ไม่นานนะ
นี่มหาไท
ไม่นาน
ย
ไม่นาน
สถานีมาจาก
แล้วนี่เราไม่ได้มาไม่ใช่มาหา
เกษตรมาสองสถานี ฮะ
เราจะขึ้นตรงนู้นตรงนี้เรายังไม่ได้มา
เออเราไป
เออ
ขึ้นตรงโน้นตรงนี้เรายังไม่มา
เออเราไป เออให้มันสุดสาย
แล้วสุดสายแล้วก็ลงไปนั่งรถไปนู่นต่อรถสายนี้ยังไม่ถึงลาดไอ้เซ็นทรัลลาดพร้าว
ไปดู
ตามหลักมันไปจอด สุดหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวอันนี้มันวิ่งตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวมันสร้างยังไม่เสร็จ
ไม่ไม่สายสายนี้ไม่ได้สุดตรงลาดพร้าวนะสุดตรงแยกรัชดาลาดพร้าว
เออราชดาใช่ไหม
แถวแถวกรมส่งเสริม
รถใต้ดินใช่ไหมตรงนั้น
แถวแถวกรมส่งเสริมการส่งออกตรงนั้น
อ๋อตรงรถใต้ดินลาดพร้าวใช่ไหม
ใช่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 
สถานีต่อไป
ไม่ใช่ห้าแยกลาดพร้าว
ลาดพร้าว แปดสิบสาม
เหรอ เออ
Next station
แล้วก็ไปไปเชื่อมรถขายสายวัชรัชโยธินมันไม่ไปเชื่อมเนาะ
ลาดพร้าวแปดสิบสาม ผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาไม่
มันไม่ไปเชื่อม
น่าจะมีนะเห็นเขาบอกว่าผู้รับสัมปทานเตรียมจะ
สะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่นขอบคุณค่ะ
อ๋อในในนั้นรู้สึกถ่ายอยู่
เขาบอกว่าจะสร้างเองนะ
Attention!
ออกออกเงินสร้าง
อ๋อ
Passengers are
เองด้วยต่อขยาย
แต่แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่
requested not to wear backpacks during crowded
เชื่อมใช่ไหม
ยังยัง
conditions.
มันไปแค่รถใต้ดินรัชดา อ๋อเห็นในนี่เห็นว่าไปเชื่อมสายสะพานใหม่อ่ะ
เหมือนเขาต้องคุยให้เสร็จก่อนวันที่สามมั้งเพราะว่าสามกรกฎาคมจะเปิดทำการแล้ว
อ๋อใช่
เก็บเงิน
เห็นว่าวันที่สิบเก้ามันเปิดอะไร
เปิดลาดพร้าว
เออเปิดร้านค้าไอ้ไอ้เพื่อนอยู่โชคชัยสี่มันไม่รู้ว่าวิ่งถึง สวรรณาสวรรณามันเลยโชคชัยสี่ไปหน่อยหนึ่งนะป้ายหนึ่งใช่ไหม
ลาดพร้าว แปดสิบสาม
มันยังไม่ขึ้นหรอกมันยังไปวิ่งอะไรเราบอกว่าขึ้นแล้วมัน
ลาดพร้าวแปดสิบสาม
เบียร์
เปิดแล้วเปิดแล้วแกไม่รู้
บิ๊กซีฮะบิ๊กซีฮะ
เออนี่กูก็ดีนะกูไม่ใช่คนกรุงเทพกูยังเออสะพานแขวนกูก็ได้เดินยังไม่ได้ปล่อย เออตรงนี้กูก็ยังไม่ยังไม่ได้ปล่อยกูก็มาก็ดีเหมือนกันนะ
เออได้ได้ขึ้นใช่ไหมได้ขึ้นได้
สะพานลอย
ผู้โดยสารโปรด
เอาไปคุยแล้ว
เออก็ยังไม่ปล่อยก็ได้ขึ้น
ทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
สะพานแขวนก็ยังเดินเลยขั้นแรกเลย
ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
งานนี้ก็จะลงแล้วลาดพร้าวแปดสิบสาม
นะลาดพร้าว
แปดสาม นี่เขาเขียนว่าลาดพร้าวแปดสามอะไร นี่ก็จะลงแล้วหนูลงสุวรรณาแล้ว
เออเราก็ไปให้มันสุดๆนั่นแหละ
ตาสุดสายเนี่ยเราก็ลงลงก็วัดด้านนี้เราก็ขึ้นรอด้านนี้แล้วรถไปนั่นต่อเลย
เออ
เนี่ยมันก็สบายนะ เดี๋ยวคืนนี้ยายไรจะพาไปล่องเรือกินอาหาร พาเธอพาเธอไปเลี้ยง
เออ เราไปย่างกินของของกินที่เชียงใหม่ดีกว่า
เออ อืมเขาพาไปเลี้ยงก็ไปเถอะ คืนนี้
สถานีต่อไป
พรุ่งนี้เราก็ได้เดินทาง
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด Next station ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด
อืมจะเป็นกี่วันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมลาดพร้าวยี่สิบเอ็ด
ใกล้กันมากเลยสถานี
เออ ไปไหนก็สะดวกสบายกรุงเทพ
ฝั่งลาดพร้าวยังคืนถนนยังไม่หมดอ่ะ
กรุงเทพ
ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด
แต่นี้ถนนเส้นนี้ถนนสุขุมวิทอยู่เส้นนู้นเลยเนี่ย
ไม่อันนี้ถนนลาดพร้าวอะยาว
ใช่ถนนลาดพร้าวเนี่ย
แต่ว่าดูยังคืนพื้นยังคืนถนนไม่ไม่เรียบร้อย
เออไม่เรียก
ฝั่งศรีนครินทร์คืนคืนกันเยอะ
ใช่ มันยังทำไม่เสร็จไม่เรียบร้อย ไอ้ตอนขึ้นขึ้นแรกๆที่บางกะปิ วิศวกรเป็น ขบวนเลยนะ ตรวจงาน ถามป้าแล้วป้าจะลงฝั่งตะวันนานะ ป้ายังไม่เปิดเลยฝั่งตะวันนา
ทางเชื่อมยังไม่เสร็จ
เปิดข้างเดียวเออ
ทางเชื่อมเชื่อมเชื่อมเดอะมอลล์ยังไม่เสร็จ
วิศวกรเพียบเลยเป็นยี่สิบสามสิบคนเลยสาวสาว
แต่เห็นว่าเขาสร้างสกายวอล์กยาวถึงไอ้นั่นเลยนะยาวถึงแยกนีด้า
เอ
เลยนะ
อบางกะปิ
ถึงแยกนีด้าแล้วก็
สวยไหมสวยไหมเราก็ว่าสวยเลยเนาะ
ลำสาลี
เออชมเราว่าสวยโอ้ยเก่งจังเลยสาววิศวกร
ก็สวยจริงๆอ่ะ เออสวยจริงๆอ่ะ
หนุ่มๆสาวๆเพียบเลยสามสิบกว่าคน
เนี่ยจังหวะรถสวนมาก็สวย
เออเนี่ยสวยอะถ่ายเลยได้ตั้งหลายรูปแล้ว เนี่ยถ่ายเอานี้แหละสวยดี
สถานีต่อไป โชคชัยสี่ Next station โชคชัยสี่
เออโชคชัยสี่บ้านเพื่อนกันน่ะ เราก็ยังไม่วิ่งเลยวิ่งแล้ว ดูในทีวีนะวิ่งแล้วไป
อ๋อส่วนหนึ่งไอ้นี่ด้วยมั้งลาดพร้าวถนนมันแคบเต็มเลยต้องใช้เป็นระบบอย่างนี้
ถนนสุวิทย์มา เลยเลยโชคชัยสี่ไปหนึ่งป้ายนะสวรรณาเนาะ ตลาดสุวรรณา เลยไปซื้อกับข้าวเลย ตอนนั้นมาหาพวกเขามางานอยู่วัดลาดพร้าวนั่นน่ะ เข้าไปหน่อยก็เป็นวัดลาดพร้าว
เวลาเขาไป เขาไปมาสะดวกถึง ถึงเงินป้ายหนึ่งมันแพงมันก็ยังดีก็นั่งแท็กซี่แล้วก็เสียเวลานาน ไม่ได้เวลา
สายสี่
โชคชัยสี่ โชคชัย four
มันสุดสายอะไรหลายหน่อย
เลยเลยไปอีกป้ายหนึ่งสุดสายป้ายหน้าสุดสาย
ไปนาก็ ภาวนา
เออตะวันนาไง
ซอยภาวนา
ไอ้โชคชัยสี่บ้านเพื่อนฉันลงตรงนี้เลยเนี่ยป้ายนี้แหละอยู่เข้าไปในกองปราบ
ไปสุดที่ซอยภาวนา
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
บ้านอยู่หน้ากองปราบ สถานีก็ใหญ่ เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ป้ายมันก็ใกล้
ลงนี่เพื่อนฉัน อยู่เนี่ยเข้าไป
Attention, please mind the gap between train and platform.
ซอยกองปราบ
นั่นป้ายมันอยู่ใกล้
บ้านอยู่ตรงตรงข้างหน้าซอยข้างหน้ากองปราบเลย เนี่ยฉันอยู่รามอินทราก็กมสี่เท่ากันเลยกทมสี่กับรามอินทรา
บ้านทางเข้ามึงเหรอ
สาย มาก คอนโดมันขึ้นใหม่ใช่ไหมเนี่ยเขียวๆข้างในก็บ้านเป็นหลังๆไปถึงกองปราบ มากองปราบมันสร้างใหญ่สร้างใหม่ใหญ่โตโหมันไม่ได้ตึกโตหรอกเนี่ย
สถานีต่อไป ภาวนา
เออ
Next station ภาวนา
ภาวนา ภาวนา ที่บางกะปิตะวันนา
นี่มันซอยนี่ไงซอยซอยภาวนา
เออซอยภาวนาตลาดสวรรณาเข้าไปข้างในก็เป็นวัดลาดพร้าว ก่อนเนี่ยนะมาสุดสายตัวนี้แหละ มันยังไม่เปิดต่อไปนู่นน่ะ สร้างเสร็จเมื่อไหร่ก็เปิดเมื่อไหร่
เขาส่งเราลงตรงนี้แต่ว่ารถจะวิ่งไปต่อรถวิ่งถึงลาดพร้าวไปสับรางตรงนั้น
ใช่
เพราะตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีสับราง
มันไม่มีใช่ไหม บางทีมันมีรถวนอย่างเงี้ยที่นู่นนะที่สำโรงมันวนคันเก่ากลับมาเลยไม่ต้องลง คันนี้ก็คือคันนี้คันนี้ไม่มีสับราง ไม่มีคนเนาะ มีคนรถเปล่า
ภาวนา
ดูก่อนเราลงนี่เลย
นู่นเขายังสร้างไว้อยู่
เออต้องอยู
ไม่เสร็จ
่ ลงไปนี้แหละเนี่ยเข้าไปภาวนาวัดลาดพร้าว เนี่ยเพื่อนจะลงโชคชัยสี่ก็ได้จะลงนี้ก็ได้บ้านมันอยู่ตรงกลาง เนี่ยลงนี้เลย ไปกลับรถตรงไหนอะน้อง
โน่นลาดพร้าวนู่นเลยสถานีลาดพร้าวที่จะสร้าง
อ๋อไปกลับโน่นตรงนู้นไม่มีสถานีแล้วนะ
สถานีลาดพร้าว
ใช่นะ
สถานีลาดพร้าวอีกสถานี
อีกสถานีหนึ่ง
ใช่แต่ว่ารถก็สุดแค่ตรงนี้
นั่นแหละลงตรงนี้ดีกว่าลงนี้ดีกว่า
มันต้องเปิดอาทิตย์มันต้องเปิดอาทิตย์มันต้องเปิดอาทิตย์หน้า
ตรงนั้นทำยังไม่เสร็จ
ใช่ใช่
แต่ว่ารถมันวิ่งไปต่อไงรถมันวิ่งไปกลับตรงนู้น
มันวิ่งไปกลับรถที่โน่น
ใช่
คนปล่อยลงที่นี่
เพราะว่าทางขึ้นลงยังไม่เสร็จ
อ๋อใช่ใช่ขอบคุณมากค่ะหนู
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีนี้เป็นสถานีสุดท้าย ขอให้ผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขออภัยในความไม่สะดวก Attention please. This train is terminates at this station. Please get off the train. Please hold back for any inconvenience. Thank you. เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีนี้เป็นสถานีสุดท้าย ขอให้ผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขออภัยในความไม่สะดวก Attention please. This train is terminates at this station. Please get off the train. Please hold back for any inconvenience. Thank you.